สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ บ้านทุ่งนาดีสไตล์ วันนี้อยู่ที่สวนบ้านทุ่งนาดีนะครับ ก็มาถ่ายบริเวณที่ เลี้ยงเป็ดนะครับ ก็เป็นร่องน้ำ มีอยู่ สามสี่ ร่องนะครับ ก็เลี้ยงเป็ด เทศ แล้วก็ เป็ดกาบนะครับ เป็ดเป็ดไข่ด้วยนะครับ ก็อยู่รวมกันนะครับ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ก็พอดีว่าสงสัยว่าเป็ด ไข่นะครับ มัน ออกลูก ออกไข่ ออกไข่มาค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็เลยสงสัยนะครับ แล้วก็ เลยเดินเดินหาดูนะครับ ก็มาเจอ ว่าแอบมาไข่อยู่ บริเวณนอกเล้านะครับ ก็ทำเล้าไว้ฝั่งนู้นนะครับ ก็แอบมาไข่บริเวณนอกเล้านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโพรงหญ้านะครับ ดูแล้วก็เป็นรังได้เลยนะครับ ก็แอบมาไข่อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ก็ตรงบริเวณนี้ค่อนข้างจะรกนะครับ แล้วก็แอบไปไข่อยู่ในสวนผักกูดด้วยครับ คือหลุดออกมาจาก ที่เราล้อมไว้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เลี้ยงเป็ดแล้วก็ ดูเหมือนเป็ดจะออกไข่น้อยนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของ เป็ด ไข่บริเวณนอกรังที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เคย ก็เคยเป็ด ไข่ลงไปในน้ำนะครับ ไข่บริเวณด้านข้างนี่แหละ แล้วก็มันก็กลิ้งลงไปในน้ำจมน้ำนะครับ เราก็หาไม่เจอนะครับ ก็เลยดูว่า ไข่เป็ดเรา ค่อนข้างจะ เจาะได้น้อยนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของอาหารไม่ไม่ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลย ออกมาน้อย แต่ที่นี่ก็เลี้ยงแบบ ธรรมชาติแล้วก็ให้ข้าวเปลือก อย่างสมบูรณ์นะครับ ก็เลย สงสัยแล้วก็เดินมาดูแล้วก็มาเจอนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันว่า ก็ อาจจะเป็น เวลาเราเลี้ยงเป็ดเราเป็ดมันไข่น้อยนะครับ ก็เพราะว่ามันอาจจะไป หาที่ไข่บริเวณอื่นนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูสั้นๆแค่นี้นะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ